แต่ผม ตื่นเพราะหลังคาที่กันฝนไม่ได้ ครูบอกว่า วันใหม่คือโอกาสใหม่
ครูบอกว่า วันใหม่คือโอกาสใหม่
แต่สำหรับผมมันคือการฉายซ้ำของเมื่อวาน เราอาศัยอยู่บนแผ่นดินเดียวกันแท้ๆแต่ทำไม โลกของเราถึงดูมันอยู่คนละใบ
หนังสือบอกว่า การศึกษาจะเปลี่ยนชีวิต
แต่ถ้าผมไม่มีแม้แต่อุปกรณ์ ชีวิตผมจะเปลี่ยนได้ยังไง บางครั้งผมก็รู้คำตอบนะ แต่มันไม่กล้าพูดออกไป ความยากจน มันทำให้ความมั่นใจของเราหดสั้นลง เหมือนดินสอแท่งนี้ รสชาติของความอิ่ม มันเป็นยังไงล่ะครับ
คนอื่นเลิกเรียนแล้วกลับบ้าน แต่หน้าที่ของผมเพิ่งเริ่มต้น ตอนเด็กๆ เราถูกสอนให้มีความฝัน แต่ไม่มีใครเคยบอกเลยว่า ความฝันมันต้องใช้เงินซื้อนะสำหรับบางคน เงินคือของเล่น คือความสุข แต่สำหรับผม เงินคือลมหายใจของแม่ คือชีวิตของพรุ่งนี้ ผมเลิกอยากได้ของเล่นมานานแล้วล่ะครับ เพราะแค่เล่นซ่อนหากับความหิว ก็เหนื่อยมากพอแล้ว
ผมไม่ได้ขอให้ใครมาสงสาร ผมไม่ได้โกรธคนที่เกิดมาพร้อมทุกอย่าง ผมแค่สงสัย ว่าในสังคมที่เจริญแล้วแบบนี้
หรือว่าความเหลื่อมล้ำคือเรื่องปกติที่ทุกคนเลือกที่จะมองไม่เห็น